นั่น <laughs> เฮ็ดงานแล้วพี่น้อง นอนเอกเลกอยู่ครับ <laughs> เหยื่อบักเขือครับ ผ่านอยู่ครับพี่น้อง เหยื่อบักเขือครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่กับอีกครับ เหยื่อข้าวเปลือกคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็เอาบ่วงมานำครับ บ่วงหกหลังครับ หมายนี่ก็ยังบ่ทันเคยมาอยู่ครับพี่น้อง จั่งว่ามาลองเบิ่งครับ มาเลาะหาเบิ่งหมายนำครับ สิมีหมายให้ใส่บ่พี่น้อง ไปครับ นี่ครับ เห็นหมายแล้วครับ ทางจนแปนเลยครับ โอ้ งามอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิเสียบบ่วงครับ จักหลังหนึ่งครับ หม่องนี้ครับ ได้แล้วครับ หลังหนึ่งครับ นี่ครับหมาย เป็นป่าบักเขือครับ บักเขือเขาเจ้าเซาเก็บแล้วมั้งครับ เห็นมันเฒ่ามันแก่ถิ่มครับ เบิ่งติละครับ เบิ่งทางมันไปละครับพี่น้อง อู้ ทางดูจนแปนเลยครับ <coughs> ร่องรอยครับ หนูกินบักเขือครับพี่น้อง บ่แม่นสิเอาบักเขือเฮ็ดเป็นเหยื่อบ่พี่น้อง เบิ่งติละครับ มันกินบักเขือครับ ผมก็ใส่แล้วล่ะครับ ค่ำอีกคือเก่าครับพี่น้อง ไปครับ เมือก่อนครับพี่น้อง พ้อกันยามเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าครับ มาเก็บมากู้กับกันครับพี่น้อง บ่วงกะหกหลังครับ กับกะ 10 หลัง ใส่เหยื่อบักเขือ หาเฮ็ดไปมั่วซั่วล่ะพี่น้อง มาลุ้นกันครับ เหยื่อนี่สิหมานให้บ่พี่น้อง สิผ่านให้บ่ครับ ไปครับ สิหมานให้บ่พี่น้อง หาเฮ็ดไปมั่วซั่วครับ เห็นร่องรอยหนูมันกินบักเขือครับ ก็เลยลองใส่เหยื่อบักเขือเบิ่งครับพี่น้อง ผ่านให้บ่ ใส่ละบ่วงหลังแรก ผมว่าผมใส่ โอ้ย บ่แม่นครับ พู้นครับ ผมว่าผมย้ายไปใส่อยู่พู้น ลองตัวครับ <laughs> นี่ครับ บ่วงหลังแรกครับ โอ้ ย่างลูก ย่างอยู่ครับ มันหลุดอยู่พี่น้อง แต่บ่ถืกครับ นี่ครับ กับ บ่ทำงานเลยครับ <laughs> เบิ่งติล่ะครับ ร่องรอยมันกินบักเขือครับ หลังแรกก็บ่หมานแล้ว นี่ครับ หลังที่สองครับ บ่เอาเลยครับ <laughs> เหยื่อบักเขือบ่ผ่านบ่พี่น้อง ผมขอเก็บก่อนครับ ยามได้สองหลังเลยครับ กับ เป็นป่าบักเขือครับ ที่ทางหนูแปน แปนบักงามหนึ่งครับพี่น้อง อู้ ร่องรอยกินเมื่อคืนนี้ครับ ได้คือบ่กินอันนี้ มองใส่กับครับ เบิ่งติละครับ กินใหม่ๆเลยเมื่อคืน อุ้ย ใกล้ๆกับอยู่ครับ มันก็อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ มันบ่กินอันนี้มองใส่กับเลย หกหลังเลยครับ ยังบ่ทันมีโตอยู่พี่น้อง อื้อ เบิ่งทางมันเดี๋ยวละครับ จนแปนเลยครับ พู้นครับ โอ้ ทางบักงามเลย หมานให้บ่นี่ ผมก็หลงกลับครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหมายไว้ครับ โอ้ย นี่หลังนี้ได้เฮ็ดหมายไว้อยู่ครับ แต่อีกหลังหนึ่งนะครับ พู้นทางพู้นละ กำลังได้หกหลังครับ หลังที่เจ็ดนี่แหละพี่น้อง อุ้ย นั่นเด้ครับ นั่น <laughs> เฮ็ดงานแล้วพี่น้อง อื้อ นอนเอกเลกอยู่ครับ <laughs> เหยื่อบักเขือครับ ผ่านอยู่ครับพี่น้อง เหยื่อบักเขือครับ พู้นครับ เหยื่อบักเขือทำงานครับ เหยื่อบักเขือ นี่ครับ ใสงามอยู่พี่น้อง บักเขือทำงานครับ ไปลุ้นกันอีกครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ บ่ทำงานเลยครับ หลังสุดท้ายครับ เบิ่งทางมันติละครับพี่น้อง ทางจนแปนเลยครับ อุ้ย เก็บก่อนครับ พู้นครับ เขาเจ้าจนเอางัวมาปล่อยเบิดแล้วครับ กำลังมายามกลับพี่น้อง เกือบ 3 โมงแล้วมั้งครับนี่ ผมว่าคือสิฮอด 3 โมงเลยล่ะ ไปครับ ยังอยู่บ่วงหลังหนึ่งครับ หลังเดียวสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง สิหมานมีโตมีแต้มให้อีกบ่ นี่แหละครับ บ่วงหลังสุดท้ายครับ จั่งใด อุ้ย หลังสุดท้ายก็จัดคือเก่าครับพี่น้อง นั่นเด้ครับ อุ้ย ตายแล้วครับ มดเต็มเลย นี่ครับ หลังสุดท้ายครับ บ่วงหลังสุดท้าย มีโตอยู่ครับ แต่ว่าไซส์บ่ใหญ่ครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับ มาสรุปผลงานกันครับ นี่ครับ ผลงานครับพี่น้อง ได้สองโตครับ หมานอยู่ครับ ตัวน้อยถืกบ่วงครับ ส่วนตัวใหญ่ถืกกับครับ กับ 10 หลัง ได้หนูตัวหนึ่งครับ เห็นร่องรอยมันกินบักเขือครับพี่น้อง ก็เลยเก็บบักเขือเสียบเบิ่งครับ หมานอยู่ครับ <laughs> เหยื่อแปลกๆ จังซี่ก็มีพี่น้อง ลองเบิ่งซื่อๆ ดอกครับ หมานให้อยู่ มีโตมีแต้มให้อยู่ โอ้ เหยื่อบักเขือกับหมานคือกันตัวครับ หมายนี่คือจั่งหนูหลายอยู่ครับ ต้องมาซ้ำอีกอยู่ครับ ไปครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ